สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงการงานการเงินนะความรักแล้วก็เรื่องของสุขภาพค่ะของชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะเราดูกันเป็นแนวทางในทุกเรื่องเพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อมนะคะในการรับมือกับเรื่องราวต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในเดือนเมษายนนะคะเป็นคลิปประจำเดือนเมษายนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมอใช้นะไพ่ทาโร่นะคะแล้วก็ลูกเต๋าออราเคิลประกอบกันนะคะในการทำนายค่ะ อย่าลืมนะคะแม่หมอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ มาดูกันนะคะเมษายนนี้ค่ะ สำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะการงานคุณเป็นอย่างไรบ้าง ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะเพราะว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวมอยู่แล้วเนาะอุ้ยดีมากนะคะได้ The Magician เป็นไพ่ใบแรกนะคะสำหรับเรื่องของการงาน นะถือว่า The Magician เนี่ยต้องบอกว่าเหมาะสำหรับการทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะโปรเจกต์ใหม่งานใหม่การสมัครงานหรือการที่ว่าไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรนะคะใช้ความคิดสร้างสรรค์ใช้ความสามารถเฉพาะตัวไหวพริบปฏิภาณในการบริหารจัดการทุกอย่างดีมากไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรคุณจัดการได้หมดเลยคุณรับมือได้หมดเลยนะคะเพราะความเฉลียวฉลาดความเก่งของคุณนะบางทีคุณอาจจะมีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยแล้วผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะเห็นความสามารถของคุณเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใช้ศักยภาพของตัวเองให้เออไม่ใช่วันนี้ <laughs> ขออภัยค่ะ เดือนเมษายนนี้นะคะใช้ศักยภาพของตัวเองให้เต็มที่เต็มกำลังความสามารถนะคะและเอาจริงเอาจังด้วยนะเอาจริงเอาจังด้วยข้อเสียเล็กน้อยของคุณคือบางทีความคิดน่ะดีดีไอเดียดีดีแต่บางทีพอจะทำจริงจังมันทำได้ไม่ทนเพราะว่ามันไม่อยากจะใช้คำว่าติดขี้เกียจนะแต่บางทีเราก็ไม่ได้ขยันมากเนาะเออเอาจริงเอาจังหน่อยเนาะ เอาละเด่นในเรื่องของการพูดคุยการเจรจาด้วยนะคะที่แม่หมอพูดใบแรกเยอะเพราะว่าสำหรับแม่หมอแล้วนะคะถ้าคุณมาดูคลิปนี้นะไพ่ใบแรกสำคัญที่สุดนะคะแม่หมอเปิดทั้งหมดห้าใบนะคะ ใบอื่นๆเราก็ถือว่าเสริมกันเข้ามาเนาะ เอาละ โอ้ เอ่อจริงๆแล้วนะถือว่าดีแทบจะทุกใบนะคะดีแทบจะทุกใบนะคะมันเป็นไพ่ของความสำเร็จด้วยเป็นไพ่ของความสำเร็จเป็นไพ่ของความสุขนะคะทุกสิ่งทุกอย่างออกมาดีในเรื่องของการงานนะแต่ว่าเหนื่อยนะ คืออาจจะสบายแค่ช่วงต้นเดือนหน่อยแล้วหลังจากนั้นคุณสบายไม่ได้แล้วนะคุณต้องเหนื่อยคุณต้องลุยคุณต้องทำงานต้องทำงานในเชิงรุกนะคะงานสำเร็จภายในหนึ่งเดือนนะสิ่งที่คุณทุ่มเทสิ่งที่คุณทำอะไรใหม่ๆนะคะพอพอถึงปลายเดือนปุ๊บทุกอย่างจะจะจะเขาเรียกว่า จะมองเห็นลู่ทางชัดเจนถ้าสำเร็จคุณก็จะมองเห็นความสำเร็จแต่ถ้ามันมีปัญหาอะไรคุณก็จะรู้ว่าคุณจะต้องแก้ไขอย่างไรจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะคะถือเป็นเดือนที่ขอแค่ทุ่มเททุกอย่างดีมากนะคะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือการร่วมมือจากคนรอบข้างนะคะคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งการที่คุณไปติดต่อประสานงานนะคะกับใครนะการเข้าร่วมกลุ่มเข้าสังคมนะมีแต่คนให้ความช่วยเหลือคุณเพราะฉะนั้นดีมากๆนะคะมันเหนื่อยแค่นั้นเอง <laughs> คือบางทีเราอาจจะต้องคือเหมือนกับว่าเราทำงานเชิงรับไม่ได้ค่ะต้องทำงานเชิงรุกต้องเอาไปพบปะผู้คนมากมายหรือบางทีก็ต้องทำงานแบบว่าเขาเรียกออกนอกสถานที่บ้างนะคะ อ่าข้อเสียเล็กน้อยนะคะข้อเสียเล็กน้อยขอใช้คำว่าเล็กน้อยนะคะคือเนี่ยห้าดาบตัวเนี้ยนะคะข้อเสียคือหนึ่งความมั่นอกมั่นใจที่มากเกินไปคุณเก่งไงนะคะสำหรับชาวราศีเมษและลัคนาเมษคุณเก่งเพราะฉะนั้นความมั่นอกมั่นใจเหลือล้นนะคนอื่นรอบข้างเขาพร้อมจะช่วยเหลือคุณแต่บางทีเขาทำอะไรมันจะไม่ถูกใจคุณนะคะบางทีเขาอยากช่วยเหลือเขาเสนอความคิดไม่ใช่แค่เอ่อไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานไม่ใช่แค่แบบว่าหุ้นส่วนนะรวมไปถึงบางทีท่านไหนที่มีหัวหน้าหัวหน้าด้วยนะหัวหน้าหรือผู้หลักผู้ใหญ่อุ๊ยเขาช่วยอยากช่วยเหลือเขาแนะนำมาคุณไม่ชอบมันไม่ใช่คุณไม่ถูกใจแล้วบางทีเราจะเราจะแบบว่าใจ ปากปากเร็วไปนิดนึงคือจริงๆอ่ะการพูดคุยของคุณอ่ะการเจรจาน่ะคุยอะไรคนก็เชื่อคนก็ฟังแหละแต่บางทีมันจะมีช่วงที่แรงเกินไปนิดนึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะอาจจะพูดแรงไปนิดนึงก็อาจจะทำให้แบบว่างานหยุดชะงักได้หยุดชะงักเพราะว่าคุณมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะกับคนรอบข้างกับบริวารแม้กระทั่งเน้นที่กับหัวหน้าด้วยนะคะมันก็จะทำให้งานแบบว่าเออมันต้องมาเคลียร์มาแก้ไขกันถ้าสมมติว่าเราหลีกเลี่ยงปัญหาตรงนั้นได้ใจเย็นๆใจร่มๆนะคะก็จะดีมากขึ้นเนาะ เอาเป็นว่างานดีงานเด่นแล้วก็ดูตามรายละเอียดที่แม่หมอพูดเมื่อกี้เนาะยังไงก็สำเร็จนะคะ มาดูลูกเต๋าออราเคิลนะคะลูกเต๋าออราเคิลนะคะนับบ่งบอกถึงปัญหานะคะในเดือนเมษายนปัญหาที่บางทีมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะขาดความชัดเจนนะคะขาดความชัดเจนหรือบางทีเรามองปัญหาแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะมันยังแก้ไขไม่ได้แก้ไขเหมือนกับว่ามองไม่เห็นทางออกนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังมั่นคงอยู่บางทีเราไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากเราอาจจะต้องเอ่อยอมที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นนะบางทีความใจเร็วใจร้อนของคุณนะคะบางทีพอมีปัญหากับคนรอบข้างเพราะว่าเรามีปัญหากับเขาไม่ใช่เขามีปัญหากับเรานะเรานะคะอารมณ์ร้อนเองใจร้อนแล้วรู้สึกเหมือนกับว่าเราเราแรงอะนะเราทำตัวสบายๆนะคะยอมรับฟังความเห็นเออใครอยากที่จะช่วยอะไรก็ให้เขาช่วยไปนะคะส่วนคุณจะทำไม่ทำมันเป็นเรื่องของคุณนะคะทำไม่ทำเป็นเรื่องของคุณแต่ขอให้เชื่อเสมอว่านะทุกคนเขาอยากช่วยจริงๆและงานยังมั่นคงอยู่นะคะแก้ไขปัญหาไปทีละเปลาะนะคะเอาปัญหามามันปัญหามันเกิดจากอะไรนะคะเรียงลำดับเลยแล้วค่อยๆแก้ปัญหาไปนะคะแล้วก็รวมถึง พยายามพอเราโฟกัสที่ปัญหาแล้วเราก็จะแก้ไขปัญหาได้นะคะค่อยๆไปเนาะยังไงก็แก้ได้นะคะมีไหวพริบปฏิภาณแต่ว่าบางทีปัญหามันมีเข้ามาเนาะ ต่อไปการเงินค่ะราศีเมษลัคนาเมษเมษายนนี้ การเงินเป็นอย่างไรบ้างอุ้ยราชินีถือเหรียญมาเลยทีเดียวนะคะสำคัญสุดเลยนะคะนั่นหมายความว่าเงินดีเงินมีพอใช้พอจ่ายแล้วคุณเองวันเดือนนี้คุณทุ่มเทในการหาเงินหาทองงานสำเร็จงานก้าวหน้าเงินมาแน่นอนค่ะเนาะแต่ว่าข้อเสียของของไพ่ใบนี้คือ <laughs> ใช้เยอะไปนิดนึงนะคะคือเงินมันเข้ามาเยอะไงนะคะตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะเงินดีเงินคล่องตัวตั้งแต่ต้นเดือนค่ะการลงทุนทำอะไรได้เงินแน่นอนนะคะ การค่าใช้จ่ายของคุณมันจะมาจากไหนแม่หมอมองว่านอกจากคุณใช้จ่ายส่วนตัวแล้วอ่ะอาจจะเป็นค่าใช้จ่ายในการช่วยเหลือคนอื่นด้วยอะค่ะมีคนมาขอความช่วยเหลือแล้วคุณเองคุณก็ใจดีก็ช่วยเหลือเขาไปนะแต่ทีเนี้ยแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับบางท่านบางทีเอ่อคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่แบบว่าบางทีมันจะมีเงินตึงๆใช้เยอะไปนะคะใช้เยอะไปไปขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะก็มีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอยู่นะคะดีมากนั้นมีโอกาสได้เงินจากการที่แบบว่าเราทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะหรือมีคนคอยประคับประคองให้ความช่วยเหลือแล้วก็คุณเองคุณก็ใช้จ่ายสบายมากนะโดยเฉพาะยิ่งครึ่งเดือนแรกนะคะเดี๋ยวมาลุ้นครึ่งเดือนหลังกัน นะอุ้ยยังคงเป็นอัศวินเหรียญนะเงินอาจจะดีน้อยกว่าช่วงต้นเดือนหน่อยนะคะอัศวินเงินย่อมน้อยกว่าราชินีเนาะแต่ว่ายังดีนะคะยังได้ถือเงินเพราะฉะนั้นเงินยังดีอยู่นะคะมาดูปลายเดือนบ้างปลายเดือนก็จะมีข่าวดีเรื่องเงินเช่นเดียวกันค่ะนะข่าวดีเรื่องเงินมาแล้วแต่ว่าปลายเดือนเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายนะคะที่เกี่ยวกับบ้านนะบางท่านอาจจะแบบว่าเอ่อมีเรื่องที่จ่ายมากขึ้นเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยนะคะซ่อมแซมนะปรับปรุงโน่นนี่นั่นเงินที่มาเยอะๆบางทีอาจจะต้องจ่ายเป็นก้อนออกไปแต่ถามว่าจ่ายแล้วเดือดเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนจ้าเพราะว่าเงินดีจริงๆนะคะเอาเป็นว่าไม่ต้องห่วงเรื่องเงินเลยนะเมษายนนะคะ มาดูลูกเต๋าออราเคิลบ้างนะคะเงินเน้นในเรื่องของการติดต่อพูดคุยการสื่อสารแล้วได้เงินได้ทองได้เงินจากโซเชียลนะจากงานออนไลน์นะคะนะคือถ้าสมมติว่าคุณเน้นในเรื่องของการตลาดการโฆษณาพวกนี้มันจะได้เงินมากขึ้นนะคะไปติดต่อพูดคุยก็ได้เงินได้ทองทีนี้มีคำแนะนำอยู่เหมือนกันนะคะบางที ถ้าสมมติว่ามีคน อาจจะคนที่เขามาชวนให้เราทำโน่นทำนี่ หรือว่ามาชวนให้ลงทุนถ้าผลประโยชน์มันมากเกินไป ถ้าเป็นคนแปลกหน้าไม่ต้องสนใจนะคะ เขาไม่บอกรายละเอียดคุณทั้งหมด แต่ถ้าเป็นมิตรเป็นเพื่อนสนิทเป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้วนะคะ ถามข้อมูลให้ชัดเจน บางทีเขาอาจจะด้วยเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรือยังไงก็ตามแต่นะคะ ข้อมูลอาจจะได้ไม่ครบถ้วนนะ มันจะทำให้เกิดปัญหาทีหลังได้ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองนะคะ ต้องสอบถามข้อมูลให้ชัดเจน ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะคะ มันจะมีอุปสรรคอยู่เหมือนกันนะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ แต่ว่าถ้าคุณเน้นที่แบบว่าข้อมูลชัดเจนนะคะ ครบถ้วนแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะโปร่งใสนะ แล้วเน้นการพูดการคุยการเจรจาเนี่ยเงินมาแน่นอนนะคะ เอาละดีแล้วนะ เราจะมาดูความรักกัน ราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ความรักของคุณในเดือนเมษายน คนโสดก่อนละกันนะคะ คนโสดนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ก็หงอยๆเหงาๆเนาะ <laughs> สำหรับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะ บรรยากาศไม่ดีเลยตั้งแต่ต้นเดือนนะ หงอยเหงาเพราะอะไร บางทีอาจจะด้วยบรรยากาศรอบตัว หรือบางทีก็เรื่องราวในอดีตยังรู้สึกเหมือนกับเออแฟนเก่าคนเก่าก็ยังวนเวียนในใจนะ อยู่ดีๆก็คิดถึงนะคะ คิดถึงแล้วก็มาเศร้าอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในเดือนเนี้ยนะคะ เมษายนเนี่ยมันจะมีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุยบ้างไหม มีโอกาสเหมือนกันนะคะ มีหนึ่งไม้เข้ามาด้วยนะคะ บ่งบอกถึงโอกาสใหม่ๆที่อาจจะมาทางสายงาน การเริ่มต้นพูดคุยนะคะ โอกาสในการพัฒนามีนะ แต่ว่าคุณต้องได้ใช้เวลาร่วมกับคนนี้เยอะๆ เช่น สมมติว่ามาทางสายงานก็ต้องได้ติดต่อพูดคุยงานกันบ่อยๆ ปรึกษางานกัน ติดต่อประสานงานกันบ่อยๆ ประมาณนี้อาจจะมีการเริ่มจีบเริ่มคุย แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะ มาดูกันต่อไปค่ะ อุ้ยยังเป็นไพ่งานอยู่เลยเนาะ นะ มันอาจจะเร็วไปเนาะ ถ้าจะพูดถึงเรื่องความรัก จริงๆคนที่เข้ามาน่ะ จะมีทั้งแบบว่าเข้ามาแบบคุณไม่ทันตั้งตัวน่ะ นะ บางทีเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะจีบเขาจะชอบ แต่ว่าเออดันก็เหมือนกับจีบๆ เหมือนมีการคุยกันเนาะ ต้องไปทีละขั้นทีละตอนเนาะ ดูซิมาคุยแล้วจะพัฒนาหรือเปล่า <laughs> ถ้าเป็นเคสใหม่คนใหม่รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยพัฒนานะคะ มันจะดูนิ่งๆ อย่างอ่ะมันอาจจะเร็วไปอย่างที่บอกนะคะ พลังแฟนเก่า พลังเพื่อนเก่าคนเก่า ความสัมพันธ์เก่าๆเนี่ย วนเวียนกับคุณค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะ บางทีพอเราเริ่มคิดถึงการมีอะไร บางทีอาจจะมีข่าวคราวที่ได้รับรู้แล้วเผลอๆนะคะ ภายในเดือนนี้ได้พูดได้คุยกันด้วยกับแฟนเก่านะ หรือคนเก่าในอดีตของคุณนะนะ แต่ว่าจะพัฒนามากน้อยแค่ไหน แม่หมอยังมองว่ามันยังไม่ได้พัฒนาภายในเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องเอ่อพิจารณากันแบบว่าต่อไปนะคะ ถ้าถามว่าจะทำยังไงเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน มัน มันกลับคืนมาสำหรับท่านที่คนโสดที่อยากจะคืนดีกับแฟนเก่านะคะ คุณอาจจะต้องเอ่อ เขาเรียกว่ามอบความรู้สึกดีๆให้กันหรือดูท่าทีของเขาก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปคาดหวังขอแค่ได้คุยกันก่อน บางท่านอาจจะคิดพิจารณาว่าเขาจะทักมาเหรอหรือยังไงนะคะคุณอาจจะรอจนถึงแบบว่าสัปดาห์สุดท้ายถ้าสมมุติว่าเฮ้ยเราอยากคุยกับแฟนเก่าแต่แฟนเก่ายังไม่ทักมาจะทำไมเราก็ทักกลับไปสิไม่ต้องไปคิดมากนะคะก็ในเมื่อเราอยากคุยนะอยากคุยก็ทักไปแต่ว่าอย่าคาดหวังเยอะนะคะเพราะตัวคุณเองคุณคุณก็ไม่ค่อยมีกระจิตกระใจเท่าไหร่หรอกมันก็ท้อนะหลายๆท่านก็วุ่นวายเรื่องงานเดี๋ยวเรามาดูลูกเต๋า Oracle ว่าจะ confirm เรื่องนี้หรือเปล่านะคะ สำหรับคนโสดนะคะลูกเต๋า Oracle อุ้ยนะอามองดูนะคะไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนาะมันเป็นภาพคนที่ก้าวออกจากประตูไปนะคะนั่นหมายความว่าอย่าไปคาดหวังกับแฟนเก่าคนเก่าแม่หมอว่าเหลือแค่ความเป็นเพื่อนดีกว่าเพราะอะไรเพราะว่าไพ่เอ่อลูกเต๋า Oracle บอกว่าเราต้องเดินออกจากที่เดิมอะ ก้าวออกไปแล้วนะคะเดินออกไปแล้วนะคะรอคนใหม่ๆที่จะเข้ามาดีกว่านะคะมีโอกาสที่มีคนใหม่ๆเข้ามาคุณต้องดูว่าใครคือคนที่ใช่หรือใครคือคนที่ไม่ใช่นะคะคุณจะรู้ว่าบางทีคนเก่าอะในเมื่อมันพลาดไปแล้วนะคะก็ก็ปล่อยไปแต่ทีเนี้ย บางท่านอาจจะบอกว่ามันยังค้างคาใจนะแม่หมอถ้าค้างคาใจคุณอาจจะเคลียร์อีกรอบก่อนที่จะเดินออกไปก็ได้ นะแต่แม่หมอก็ยังมีความรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีเราก้าวออกมาแล้วเนาะ นะหน้าของลูกเต๋า Oracle มันชัดเจนว่าเราต้องก้าวออกไป นะคะอ่ะพิจารณาก็ให้กำลังใจกันเนาะ มา คนมีแฟนมีคู่กันบ้างค่ะ คนมีแฟนมีคู่นะคะเด็กถ้วยนะคะนะใบแรกสำคัญที่สุดนั่นหมายความว่ามันเป็นช่วงเดือนเมษายนที่มีความสุขมีความสบายใจนะคะนะได้อยู่ด้วยกันดูแลกันก็ดีอยู่นะแต่ว่าข้อเสียคือข้อดีคือความสุขอะเนาะแต่ข้อเสียคือบางทีมันจะมีเรื่องงอนมีเรื่องน้อยใจกันบ่อยๆใครบางคนเอาแต่ใจอาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นแฟนคุณ เอาแต่ใจแล้วก็บางทีก็จะเป็นแบบทำตัวเป็นเด็กๆเรียกร้องความสนใจเพราะฉะนั้นถ้าเป็นตัวคุณที่สมมติว่าคุณอายุน้อยกว่าแฟนอะไรแบบนี้นะมันเป็นรักต่างวัยเนี่ยคุณก็จะรู้สึกเหมือนอยากให้เขาเอาอกเอาใจแบบนั้นแต่ต้องพอดีนะต้องมีความพอดีอย่ามากไปนะคะอย่ามากไปเดี๋ยวเรามาดูไพ่ประกอบด้วยแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าคุณเป็นฝ่ายที่อายุเยอะเยอะกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะถ้าแฟนคุณรู้สึกว่าแฟนง้องแง้งจังเลยไม่มีเหตุผลทำตัวเป็นเด็กๆก็รีบรีบง้อเขาซะนะคะรีบรีบง้อมันจะได้ไม่นานเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่ได้ไม่ได้โกรธอะไรจริงจังหรอกอยากให้คุณง้อแค่นั้นเองนะก็เอาเอาอกเอาใจเขาหน่อยนะจะได้สบายๆเนาะ เจ็ดไม้นะคะราชินีถ้วยค่ะ ครึ่งเดือนแรกนะคะ ก็จะมีเรื่องน้อยใจอย่างที่บอกแหละ อาจจะเป็นไปได้ว่าใครคนนึงในความสัมพันธ์ทำงานเยอะทำงานหนักแล้วเหนื่อย นะพอเหนื่อยแล้วก็อารมณ์ไม่ดีนะบางทีก็จะไม่ค่อยได้มาเอาอกเอาใจส่วนอีกคนก็อุ้ยไม่สนใจฉันเลยน้อยใจนะคะ มันก็จะมีเรื่องประมาณนี้ แต่ถามว่าทะเลาะรุนแรงไหมอยู่ที่ตัวคุณแหละแม่หมอมองว่าคุณไม่ทะเลาะนะ บางทีคุณอาจจะรู้เหมือนกับว่าแฟนชวนทะเลาะ <laughs> แต่ว่าถ้าคุณเงียบถ้าคุณเฉยมันจะจบนะคะ มันจะไม่สานต่อ มันจะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันไปไกล เงียบยอมก็แล้วกันนะคะ ให้เน้นให้กำลังใจกัน อ่ามาลุ้นครึ่งเดือนหลังนะคะ อ่าครึ่งเดือนหลังแม่หมอว่าดีขึ้นนะ ความเข้าอกเข้าใจนะคะ แต่การพูดคุยกันก็อาจจะยังน้อยอยู่ คือต้องบอกว่าคุณต้องพยายามยอมรับเรื่องความสัมพันธ์ตรงที่ว่ามันจะมีอารมณ์แบบตัวใครตัวมันค่อนข้างเยอะในเดือนเมษายน แต่ว่าถือว่าเป็นตัวใครตัวมันที่เข้าใจกันดี อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณหรือแฟนคุณพยายามที่จะทำตัวเป็นผู้ตามใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายหญิง ต้องทำทำตัวเป็นผู้ตาม เออ เขาว่างเขาคุยกับเราก็ดี แต่ถ้าเขาไม่คุยกับเรา เขาไม่ค่อยสนใจเรา เราก็พยายามเข้าอกเข้าใจเขานะคะนะขอให้เชื่อว่าความรักเรายังดี แต่ว่าบางทีมันก็มีระยะห่างบ้าง เพราะว่าบางทีด้วยความเป็นแบบเอ่อเรื่องงานหรือบางท่านแฟนก็ต้องเดินทางไปทำงานนะคะ บางท่านเดินทางไปทำงานต่างจังหวัด บางท่านไปต่างประเทศ คือมันมีเรื่องของระยะห่างนะอาจจะเจอกันน้อยหน่อย แต่อย่างน้อยถือว่ารักกันนะคะ ถ้าจะให้ดีนะภายในเดือนนี้มันมีวันหยุดนะคะ เราอาจจะต้องเตรียมวางแผนกันล่วงหน้านะคะ ว่าเอาโอเค ลางานไปพักผ่อนไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ถ้าคุณสองคนไปเที่ยวด้วยกัน ถ้ายิ่งถ้าแบบว่าไปเที่ยวทางไกลได้นะ มันจะทำให้ความรักดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะนะทุกอย่างจะดีชุ่มชื่นจากที่น้อยใจจากที่แบบมีปัญหากันมีโอกาสคืนดีกันด้วย ขอให้นัดกันแล้วก็ไปเที่ยวที่ไกลๆหน่อยนะคะอะลองดูเนาะยิ่งต่างประเทศได้ยิ่งดีนะคะ ยิ่งเหมาะในการกระชับความสัมพันธ์นะถือว่าดีขอแค่ว่า เอ่อต้องมีใครคนนึงนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายหญิงนะคะเป็นผู้ตามนะคะเราไม่เถียงเราไม่ทะเลาะด้วยนะคะแล้วก็เข้าใจเรื่องของการงานเข้าใจว่าบางทีระยะห่างมันก็ต้องมีเนาะ ลูกเต๋าออราเคิลบอกว่านะคะไม่ต้องห่วงเรื่องความรักนะคะเห็นไหมชายหญิงนะคะถือไม้เท้าเดินตามกันไปนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรนะคะก็จะคบกันไปได้ตลอดรอดฝั่งตลอดเดือนมันเป็นเดือนเมษายนเนาะนั่นหมายความว่าเดือนนี้ไม่ว่ายังไงก็ยังได้คบได้อยู่ด้วยกันดูแลเอาใจใส่กันไปนะคะท่านที่มีปัญหาโอกาสที่จะเลิกลายังไม่เลิกนะคะก็ยังต่อไปอยู่เนาะนะในขณะเดียวกันนะบางทีอาจจะต้องเอ่อดูกันแหละว่าการดูแลเอาใจใส่นะคะการที่มีเวลาร่วมกันก็สำคัญเหมือนกันนะคะ เรามาดูสุขภาพ สุขภาพถือว่าแข็งแรงดีในตอนนี้นะคะ แต่เราต้องไม่ประมาทนะคะ คุณต้องวางแผนดูแลสุขภาพให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปในอนาคตนะคะนะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเริ่มละเริ่มมาวางแผนในการดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินการออกกำลังกายอะไรต่างๆนานา เพื่อที่จะให้ดีกว่านี้ เรียกได้ว่าคุณไม่หยุดอยู่กับที่ในเรื่องของสุขภาพค่ะ มันจะยิ่งดีมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ครบถ้วนแล้วนะคะ ดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ค่ะ โอกาสหน้ามาเจอกันใหม่เช็คดวงกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ